เหมือนช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับ โดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับ มีหุ้นหลายๆตัวถือว่ามีความโดดเด่นนะครับ น่าสนใจนะครับ เริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ Advance นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สองร้อยสิบเก้า บาทนะครับ เพิ่มขึ้น ห้า บาท คิดเป็น สองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่สองนะครับ ดูโฮมนะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สิบสามบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ เพิ่มขึ้น แปดสิบ สตางค์ คิดเป็น หกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะหุ้นทรูนะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ แปดบาทสามสิบ สตางค์ เพิ่มขึ้น สามสิบ สตางค์ คิดเป็น สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะฮะ เดลต้า วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ เจ็ดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ เพิ่มขึ้น สามบาทยี่สิบ ยี่สิบห้า สตางค์ คิดเป็น สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ สี่ หุ้นสุดสวิงนะครับ ถ้าเกิดนักลงทุนอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปลุยอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับ ดูเรื่องราวของกราฟ ดูแนวรับ ดูแนวต้าน รวมถึงจุดคัดด้วยนะครับ เพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ สี่ หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้